สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรามาเปิดพอร์ตช่องครับ episode ที่ สิบ กันครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสัดส่วนนะครับ แล้วก็สินทรัพย์ที่เราถือตอนนี้ว่าบวกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ และที่สำคัญคือผมได้มีการขาย QQQI ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เหตุผลที่ผมตัดสินใจขาย QQQI ไป เพราะว่าในมุมมองของวันมันมองว่าเอ้ยจริงๆตัวของ QQQI อ่ะเราเราได้กำไรมาประมาณประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะขาย QQQI เนี่ยมาลงตัวของ Microsoft เพิ่ม เพราะว่ารู้สึกว่าเราต้องการการเติบโตและเราไม่ได้ต้องการปันผลและก็เลยขายตัวของ QQQI ออกไปนั่นเองครับ ตอนนี้สินทรัพย์ที่เราถือเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกันนะครับผมอ่ะแล้วก็ เอ็น วี วาย ครับ ตอนนี้ติดลบมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ขึ้นเลยนะฮะ เอ็น วี วาย แต่ผมไม่ค่อยได้ซีเรียสอยู่แล้วครับสำหรับตัวของภาพรวมของ เอ็น วี วาย นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ ดี ซี เอ เพิ่มนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมีการซื้อเพิ่มแต่อย่างใดนะครับสำหรับตัว เอ็น วี วาย นะครับ ก็น่าจะแช่พอร์ตอยู่ประมาณนี้นะครับ จนกว่าตัวของ เอ็น วี วาย จะขึ้นมากำไรประมาณนึงแล้วเราก็จะทำการคลายหรือขายทิ้งนั่นเองครับสำหรับตัวของ เอ็น วี วาย เนาะอืมประมาณนั้น <coughs> ทีเนี้ยตัวของเงินของ เอ็น วี วาย นะครับผมก็มีการวางโครงสร้างไว้ว่าจะเอามาลงในเรื่องของ Amazon นะฮะ ทีนี้เราเรามาพูดถึงแผนการในการ ดี ซี เอ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าผมตัดสินใจผมตั้งใจว่าจะ ดี ซี เอ ตอนประมาณแถวๆท้ายเดือนนะครับผม แต่ว่าราคาของสินทรัพย์อย่าง Amazon เนี่ยมันอยู่ในเฟสที่ผมรู้สึกว่าถ้ามันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ หรือ สองร้อย ครับ เราจะเข้าช้อนซื้อเพิ่มเป็นจำนวนมากนะฮะ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่า Amazon เนี่ยก็เป็นอีกหุ้นตัวหนึ่งที่ เอ่อศักยภาพการโตของพี่แกสูงเนาะ แล้วก็ เป็นบริษัทที่ไม่จ่ายปันผล แล้วก็เอ่อสเกลต่างๆของรายธุรกิจเนี่ยเขามันเยอะจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ชี้ชวนการลงทุนนะเพื่อนๆนะ ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะฮะ เออ ดังนั้นอ่ะตัวของ Amazon ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ตัวตัว Amazon เนี่ยมันตกมาราคาที่เราจะต้องเข้าเลยนะ มัน มัน มันถูกไปมากแล้วนะ อ่า ถ้ามาดูภาพรวมตอนนี้ Amazon เราถือแค่ สามร้อย บูทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคาน่ารักมากนะครับผม แล้วก็ไซส์ห้าวันที่ผ่านมาครับ ลงมาแถวๆประมาณสักเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ราคา ราคาของน้องก็ค่อนข้าง sideway นะครับ ใน ในเดือนที่แล้วนะครับ เห็นไหม sideway มากก็คือแบบไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลงนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมคำนวณไว้ว่าถ้ามันต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ หรือเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ เราจะเข้าซื้อเป็นจำนวนที่เยอะอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เป็นถึงขั้นแม่ทัพพอร์ตหรอกนะครับ อืม เนี่ยก็ราคาที่ผมคาดการไว้ก็ประมาณ สองร้อย ครับ ถ้ามันลงถึงอะนะ ถ้ามันลงไม่ถึงก็ปล่อยจอยนะฮะ เพราะว่าตัวของ Amazon เองนะครับผม ตัวของน้องเนี่ยผมพยายามตั้งใจให้มันอยู่ที่ประมาณสักแถวอันดับที่ หก อันดับที่ เจ็ด ของพอร์ตอะไรประมาณนั้น ตามที่เราวางโครงสร้างไปเนาะ อันนี้ก็จะมีการเติมเพิ่มนะ อันนี้บอกก่อนเลยนะครับ อืมสำหรับตัวของ Amazon ทีนี้ตัวของ Microsoft ครับ Microsoft เนี่ยขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ก็น่าจะปล่อย Microsoft เซอร์ไปได้ประมาณหนึ่ง เพราะว่าตัวของ Microsoft เนี่ยหลักๆเลยอ่ะ มันเราตั้งตั้งเป้าไว้ว่าเราต้องการต้นทุนต่อหน่วยประมาณ ห้าร้อย เนาะ ซึ่ง Microsoft ตัวนี้น่าจะวิ่งไปพอสมควรอยู่ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะ มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ OpenAI นะครับผมจะมีการเหมือนคล้ายๆกับว่าเปิดซื้อให้ซื้อขายหุ้นกันมาอันนี้ผมยังไม่ชัวร์แบบข้อมูลมากสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าตัวของ Microsoft เนี่ยเป็นคนที่ถือหุ้นของเอ่อ OpenAI เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าพี่แกเป็นคนให้ทุนนะครับในการแบบ train เอ ไอ หรือแบบพัฒนาอะไรต่างๆนะครับ Microsoft เนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า feeling เจ้าของ OpenAI อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับทำให้ตัวของน้องเนี่ยได้รับอิทธิพลไปด้วยทำให้ตัวของ Microsoft เนี่ยมีการบวกขึ้นมาเกือบๆนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆเมื่อคืนเนี่ยก็ถึงถึง สองเปอร์เซ็นต์ กับ สาม เหมือนกันนะสำหรับตัวของ Microsoft แต่ว่ามีแรงย่อมาก่อนอ่า Microsoft เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นหุ้นค่อนข้างใหญ่แล้วนะฮะคือหนึ่งหน่วยการลงทุนของแกเนี่ยถ้าตีเป็นมูลค่าเงินบาทจริงๆอ่ะประมาณเอ่อ สิบหกเค สิบเจ็ดเค บาทต่อหุ้นนะครับซึ่งถือว่าโหดมากนะฮะดังนั้นตัวของ Microsoft ผมน่าจะไม่ได้เติมแล้วนะครับรอเติมอีกทีนึงตอนมันย่อหรือแบบรอเดือนหน้าเลยนั่นเองเดือนนี้พักก่อนนะครับเพราะว่า Microsoft เนี่ยเราอัดไปเยอะมากๆจริงๆนะครับอัดไปเยอะมากๆคือแบบเป็นแม่ทัพพอร์ตไปเลยนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับนี่พอร์ตช่องยังไม่ถึงเดือนนะเรียกว่าอัดฉีดกันแบบเงินหมดตัวเลยทีเดียวเชียว <laughs> ต่อไปครับ CrowdStrike อันนี้ไม่ได้เติมเพิ่มนะครับแต่ว่า CrowdStrike เนี่ยบวกมาดีมากๆครับแล้วก็ value ในการโตของพี่แกเริ่มโตมาพอสมควรแล้วบวกมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ CrowdStrike ก็ถือว่าโอเคนะครับ CrowdStrike เนี่ยถ้าลงมาถึงแบบ สี่ร้อย ค่อยเก็บเพิ่มแต่ถ้าไม่ถึงก็ปล่อยๆไปนะครับเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้อยากให้เป็นแม่ทัพพอร์ตขนาดนั้นนะครับก็พยายามแบบนี้แค่ว่ารอจังหวะในการย่อแล้วค่อยช้อนซื้อเพิ่มแล้วกันเราดูในเรื่องของแนวต้านแนวรับใหม่ก่อนนะครับว่าจะเข้าซื้อตอนไหนยังไงบ้างแต่ว่าอันนี้ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับยังไม่เข้านะฮะต่อไปครับผมสำหรับตัวของ Nvidia Nvidia ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าเหมือนกันนะครับผม Nvidia เนี่ยผมต้องการต้นทุนที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะในในอนาคตนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ต่ำกว่าจริงๆอ่ะเราก็ค่อย ดี ซี เอ ไปนะครับผมสำหรับตัวของ Nvidia นั่นเองครับก็ห้าวันที่ผ่านมาครับบวกมาแถวๆ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะผมเอ่อตัวของ Nvidia นะฮะซึ่งต้นทุนของเรามันก็ยังไม่ได้สูงเวอร์วังอลังการมากเนี่ยเออก็บวกมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ Nvidia ของเราก็บวกภาพรวมมา สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับส่วนตัวของ ซี จี ซี จี เนี่ยไม่น่าเติมเพิ่มในระยะเวลาหนึ่งแบบนานมากๆ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยด้วยซ้ำนะครับ ซี จี เนี่ยผมจับจังหวะเข้านะต้องบอกก่อนว่าจริงๆไอ้เรื่องของการซื้อหุ้นของผมเนี่ยในพอร์ตช่องเนี่ยผมจะจับจังหวะเข้าเพราะว่าผมดูในเรื่องของกราฟเป็นพอสมควรนะฮะก็ไม่ได้แบบถึงขั้นเก่งนะทุกคนคือดูเป็นว่าเอ้ยแนวรับแนวต้านมันประมาณไหนแรงย่อมันจะประมาณไหน volume เป็นยังไงการซื้อการขายคือผมดูเป็นประมาณนึงเว้ยก็เลยแบบ รอรอจังหวะในการเข้านะครับแล้วก็เตรียมกระสุนไว้นะฮะคือเวลาที่เข้าเนี่ยผมจะเข้าแบบตึ้ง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 แบบกระสุนยัดแบบรัวๆปึ้ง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 ไปเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ย่อจริงๆก็อาจจะต้องแบบเดือนนั้นอะยังไงก็ต้องซื้ออะไรประมาณนี้แต่ถ้าสัดส่วนของพอร์ตหรือสัดส่วนของตัวนั้นมันเยอะจนเกินไปแล้วรู้สึกว่าเอองั้นก็เบรกก่อนดีกว่านะครับแต่อย่างตัวของ ซี อี จี อ่ะสัดส่วนมันเยอะเกินไปแล้วก็เลยรู้สึกว่าต้องต้องเบรกมันก่อนนะครับอืม ซี จี ห้าบวกห้าวันมาเนี่ยบวกมาเกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ ซี อี จี นะครับบวกเยอะมากนะนี่พอเอ่อ ซี จี ของเราก็บวกมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นภาพรวมไหมยิ่งเงินเยอะเนี่ยตัวของตัวเลขอ่ะมันก็บวกสวยมากๆนะบวกสามร้อยบวกร้อยบวกสามร้อยบวกร้อยอย่างเงี้ยเออมันมันเริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปครับ Palantir Palantir เนี่ยต้อง ดี ซี เอ นะยังไงเดือนนี้ต้องต้องจัด เอ่อตัวของ Palantir ให้ได้ ก็จะมีตัวของเอ่อที่จะมีการ ดี ซี เอ เพิ่มขึ้นก็จะเป็นตัวของ Amazon อันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มอยู่นะครับในเดือนนี้ ถ้าลงมาถึงแนวรับที่ผมคิดว่ามันมันน่าจะแบบลงมาถึงอ่ะเราจะอัดหนักอัดเต็มตัวของ Amazon อยู่นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ Palantir Palantir เนี่ยต้องเริ่มเข้าซื้อได้แล้วครับเพราะว่าราคามันเริ่มไม่รอเราแล้วครับเหมือนเหมือนมีที่แกมีข่าวดีมากๆครับวันนี้บวกไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะโหดมากแล้วก็ห้าวันที่ผ่านมาบวกไป สิบเอ็ด เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งเราไม่น่าจะรอจังหวะแล้วนะครับสำหรับตัวของ Palantir แต่ว่าเป็นการทยอยเข้านะครับไม่ได้เป็นการเข้าแบบตู้มนะครับคือมันเป็นการเข้าซื้อแบบประมาณว่าซื้อไม้หนึ่งก่อนซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมากคิดว่าน่าจะเข้าอยู่ประมาณสักหลักพันนะครับประมาณนี้เพราะว่ามันวิ่งขึ้นมาสูงแล้วนะครับผมอ่ะแต่ว่าต้องรอดูสิ้นเดือนนะรอดูสิ้นเดือนก่อนว่าตัวของ Palantir กับตัวของ Amazon จะเป็นยังไงบ้างแต่ Amazon เนี่ยไม่ต้องรอสิ้นเดือนครับเข้าซื้อได้เลยนะครับต่อไปครับผมสำหรับตัวของ ที เอส เอ็ม ที เอส เอ็ม เนี่ยต้องเข้าซื้อได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวของแกเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับว่าเริ่มมีการแบบปรับฐานใหม่และเริ่มมีแบบการปรับฐานอะไรต่างๆใหม่สำหรับตัวของ ที เอส เอ็ม นะฮะคิดว่าน่าจะย่อยากนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีการย่อมาเล็กน้อยนะฮะ ที เอส เอ็ม นะฮะก็เดี๋ยวเข้าซื้อต่อนะครับผมประมาณนั้นแต่ว่าจะเข้าซื้อไม่เยอะมากก็จะประมาณหลักพันเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของ ที เอส เอ็ม นะครับต่อไปครับอากูอากูเนี่ยน่าจะต้องเข้าซื้อแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวของอากูเนี่ยมันเริ่มแบบราคามันเริ่มห่างจากความที่มันจะเป็นแล้วทุกคนคิดว่าอากูจะย่อนะครับแต่ว่าอากูไม่ย่อครับทุกคนวิ่งทะลุทะลวงทุกสิ่งทุกอย่างครับก็รอต่อไปก็คงไม่น่าดีนะครับผมก็เลยจะพยายามทยอยเข้าสำหรับอากูนั่นเองครับแต่ก็ตามที่คาดครับก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนนั่นเองครับสิ้นเดือนเนี่ยต่อให้มันจะขึ้นหรือมันจะลงก็ตามครับเราต้องซื้อนะเพื่อนๆนะ เอ วี จี โอ ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็ต้องเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเหมือนแรงย่อแกเริ่มมาแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะเข้าช่วงสิ้นเดือนเหมือนกันนะครับเอ่อจะมีตัวไหนบ้างที่เราจะเข้าซื้อในช่วงตัวของสิ้นเดือนนะครับผมก็จะมี เอ วี จี โอ หนึ่ง นะครับก็น่าจะแบ่งเป็นอัตราส่วนแบบ หนึ่งพัน บาทต่อไม้นะครับผมแล้วก็ Google นะครับผมอ่ะ Google นะครับผม ที เอส เอ็ม นะครับผมสามตัวละ Palantir สี่ตัวละครับแล้วก็จะเป็นตัวของ Amazon ห้าตัวครับจะมีห้าตัวนี้ที่เราจะเข้าซื้อ ดี ซี เอ เพิ่มเฉลี่ยตัวละ หนึ่ง เค นะครับผมอ่ะอย่างตัวของ Amazon อาจจะเข้าซื้อหนักหน่อยอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทในในตัวนี้นะฮะถ้ามาลงในถึงในเรื่องของแนวรับที่ผมตั้งไว้ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับอืม ส่วนตัวของ Palantir เอ่อ ที เอส เอ็ม Google อ่ะแล้วก็ เอ วี จี โอ เนี่ยไม่สนราคาครับเข้าเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับตัวของสิ้นเดือนนะฮะอันนี้มาพูดแผนก่อนเฉยๆนะฮะแล้วก็เดือนหน้านะครับผมตั้งใจไว้ว่าที่พูดมาห้าตัวข้างต้นนี้นะครับผมถ้ามันย่อก็น่าจะจัดให้มันปรับอัตราส่วนกันเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปกติ timing เข้าที่ถ้าอ้างจากเชิงสถิติครับช่วงประมาณเดือนธันวานะครับผมทุกคนหุ้นจะบวกขึ้นโหดมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าเงินปีใหม่หรือแบบโบนัสหลายๆคนออกบางคนก็เอาเงินไปเที่ยวบางคนก็เอาเงินมาเติมในเรื่องของพอร์ตนั่นเองครับทำให้ตัวของช่วงเดือนธันวากับมกราเนี่ยจะเป็นช่วงที่ อัตราการเติบโตของหุ้นจะสูงมากๆนะครับผมอ่าดังนั้นถ้าเราไม่เติมเดือนหน้านะครับผมเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ยถ้าเราไม่เติมอัดไว้เนี่ย หุ้นที่เรามองไว้หรือที่เราคาดการไว้มันอาจจะดีขึ้นไปมากกว่านี้นะผมรู้สึกว่าเราไม่น่าจะเสียโอกาสตรงนี้แล้วนะฮะเออก็ต้องพยายามอัดฉีดเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยนะครับมีห้าตัวครับที่ยังไม่มีการปรับในเรื่องของ balance พอร์ตนั่นเองครับก็รอกันต่อไปนะฮะคิดในใจว่าอากูอากูผมอยากอัดก้อนใหญ่ไปเลยนะผมประมาณนั้นแต่ถ้าอัดก้อนใหญ่พอร์ตเราจะโตไปปะวะ <laughs> เพราะว่าถ้าอัดภาพรวมเนี่ยห้าตัวเนี้ยถ้าอัดเป็นค่าเฉลี่ยต้องเติมเงินอีกประมาณ สามหมื่น นะทุกคนเออประมาณ สามสี่หมื่น เท่ากับว่าพอร์ตของเราเนี่ยจะประมาณสัก สี่สิบเออประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เค ได้เลยนะครับซึ่งถือว่าเราจะต้องอัดโหดเหมือนกันนะก็เงินเดือนก็หมดตัวละ <laughs> ก็ต้องรอดูกันต่อครับไม่รู้เหมือนกันว่าเดือนหน้าจะอัดไปมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะครับเดือนนี้ก็อัดไปแล้วประมาณ สี่หมื่น นะครับผมเออ แล้วก็ต้นทุนจริงๆผมไปนั่งคำนวณต้นทุนค่าเฉลี่ยของเรามาแล้วนะครับว่าแบบเอ้ยเรามีการซื้อหุ้นตอนนี้เดือนนี้ไปเท่าไหร่ประมาณ สี่หมื่น เป๊ะนะครับผมประมาณ สามหมื่นเก้าพัน หรือ สี่หมื่น โดยค่าเฉลี่ยประมาณนี้เท่ากับว่าตอนนี้กำไรของเราในพอร์ตรอบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณสักแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บูทนะครับถ้าอ้างอิงจากตัวของแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะตอนที่แบบหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เท่ากับประมาณ สามสิบสองจุดสามศูนย์ เนี่ยเราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองครับตอนนี้คือบอกก่อนว่ากำไรเราหดเพราะว่าตัวของเงินบาทมันแข็งค่าเฉยๆนะจริงๆกำไรของเราตอนนี้ใกล้ๆจะ สองพัน แล้วนั่นเองนะผมโหโหดมากนะฮะ <laughs> มาเร็วมากเหมือนกันนะครับหนุ่มๆนะสู้ๆครับเพื่อนๆใครที่เติมพอร์ตอยู่ก็สู้ๆนะฮะ